อุปกรณ์ในการพ่นยาที่เรียกว่า dry powder inhaler ก็คือการพ่นยาที่เป็นลักษณะของผงแป้งนะคะ ซึ่งการสูดลักษณะนี้ต้องอาศัยเทคนิคการสูดที่ลึกแรงและเร็วนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังหากแรงสูดไม่พอเพียงนะคะ อุปกรณ์แบบนี้ดีตรงที่ว่าพกพาง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่ามีวิธีการใช้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับลักษณะอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งเราจะมาสาธิตนะคะ วันนี้เราเอาของตัว Turbuhaler มาให้ดูนะคะ Turbuhaler ของเรา จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นกระบอกตรงนะคะ แล้วก็ให้ ยาอยู่ในลักษณะของตัวกระบอกยานะคะ จะมีการหมุนค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา พอหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะเป็นการปิดกระบอกยานะคะ แล้วก็พอหมุนตามเข็มนาฬิกา เราจะเป็นการให้ยาเข้าสู่กระบอกยาค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้คนไข้อม แล้วก็ยาก็จะออกมาตามรูดังภาพที่แสดงค่ะ ก่อนใช้ยานะคะ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ดูยาตามคำสั่งการรักษาของแพทย์ แล้วก็ตามที่พี่พยาบาลได้สอนมานะคะ ดูด้วยว่ายาไม่หมดอายุ แล้วก็ปริมาณยังมีอยู่ โดยยาหลายชนิดเนี่ยก็จะมีช่องบอกปริมาณยาให้เราเห็นอยู่นะคะ เตรียมเด็กนะคะ โดยที่คนไข้ต้องพร้อมนะคะ แล้วก็เด็กต้อง อาจจะมีการขจัดเสมหะหรือว่าล้างจมูกตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนพ่นยาค่ะ วิธีการใช้ยาตัว Turbuhaler นะคะ จะมีการหมุนเปิดฝาครอบกระบอกยาออกนะคะ จากนั้นเนี่ยก็สำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรกนะคะ จะมีการหมุนทั้งหมด 3 ครั้ง โดยการที่เริ่มต้นจากการหมุนหลอดยานะคะ ก็คือให้ตั้งหลอดยานะคะ แล้วก็หมุนหลอดยาทวนเข็มนาฬิกา 1 ครั้ง หมุนตามเข็มนาฬิกาให้ได้ยินเสียงคลิกนะคะ แล้วหมุนกลับ หมุนทำอย่างนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ จากนั้นเนี่ย ก็ พอได้ยินเสียงคลิกครั้งที่ 3 ให้อมหลอดยานะคะ แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกแรงและเร็วค่ะ แล้วก็กลั้นหายใจไว้ 10 วินาที แล้วก็หายใจออก แต่สำหรับการใช้ยาครั้งต่อไปนะคะ ก็จะมีการหมุนโดยที่หมุนทวนเข็มนาฬิกา 1 ครั้ง แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาให้ได้ยินเสียงคลิกนะคะ จากนั้นก็จึงเริ่มถือกระบอกยาให้ห่างจากปากนะคะ แล้วก็หายใจออกทางปากให้มากที่สุด แล้วก็อมปากกระบอกยาค่ะ ปิดปากให้สนิท แล้วสูดหายใจโดยหายใจเข้าทางปากให้ลึกแรงและเร็วนะคะ พอสูดเสร็จปุ๊บให้เอากระบอกยาออกจากปากทันทีเลยนะคะ แล้วก็ปิดปากแล้วกลั้นหายใจทั้งหมด 10 วินาทีค่ะ จากนั้นหายใจออกช้าๆ ห้ามหายใจเข้าไปในหลอดยานะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย ทีนี้ถ้าแพทย์สั่งยามากกว่า 1 ครั้ง ก็ให้เริ่มขั้นตอนใหม่นะคะ โดยที่เว้นจากครั้งแรกอาจจะประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดกระบอกยา แล้วก็บ้วนปากทุกครั้งถ้าเป็นยาสเตียรอยด์ เก็บยาในที่ที่แห้งนะคะ ห้ามเก็บไว้ในที่ที่ชื้นนะคะ เพราะไม่งั้นยาจะเสียค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการพ่นยาโดยใช้อุปกรณ์ตัว Turbuhaler นะคะ
เดี๋ยวนี้มาสูดยากันนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ถือกระบอกยาให้ตรงนะคะ หมุนเปิดฝานะคะ ถ้ากรณีเราเปิดใช้ครั้งแรกนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยให้ดังคลิกอยู่ 3 ครั้งนะคะทำเลยค่ะ ให้คลิก 3 ครั้งนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ เริ่มสูดได้เลยนะคะหายใจออกช้าๆนะคะ หายออกเข้าหมด อย่าระวังอย่าให้โดนหลอดยานะคะอมปากกระบอกยาเลยค่ะ สูดเร็วๆแรงลึกเลยค่ะ สูดเลยค่ะเอาออกนะคะ ปิดปากไว้นะคะ การหายใจ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หายใจออกช้าๆนะคะ ระวังโดนกระบอกนะคะอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมคะ ครั้งต่อไปก็หมุนคลิกเดียวแล้วก็สามารถสูดได้เลยนะคะค่ะ
ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ถัดไปที่เราจะมาสาธิตเป็นลักษณะของผงแป้งเช่นกันนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์นี้เป็นลักษณะก้นหอยนะคะ ชื่อ Accuhaler นะคะ ตัวก้นหอยก็จะมียาอยู่ในกระบอกยานะคะ แล้วก็มีการหมุนกดเพื่อเอายาเข้าไปสู่ทางเดินของลมนะคะ แล้วก็มีการสูดยาที่เป็นผงแป้งเข้าไป เช่นกันค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของผงแป้งเราจะต้องมีการทดสอบความสามารถในการสูดยาของเด็กนะคะว่าสามารถสูดยาได้ไหมโดยใช้อุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกับของที่เป็นของจริง หรืออาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นตัววัดความเร็วของการสูดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นการสาธิตการทดสอบความสามารถในการสูดยาของเด็กนะคะ
เดี๋ยวลองสูดยาดูนะคะ ว่าแรงพอที่จะสามารถใช้ยาตัวนี้ได้หรือเปล่านะคะ จับยาในแนวนอนนะคะ หายใจออกทางปากโดยที่ไม่ให้มีลมเข้าทางตลับยานะคะ หายใจอมกระบอกยาไว้นะคะ แล้วก็สูดเร็วแรงลึกเลยค่ะ สูดค่ะอ๋ออย่างนี้เบานะคะ จะไม่สามารถใช้ยานี้ได้นะคะ ลองใหม่นะคะหายใจออกก่อนนะคะ ให้สุดเลยอมปากกระบอกยาไว้ค่ะ สูดเร็วแรงลึกเลยค่ะ สูดค่ะออกนะคะ กั้นหายใจไว้ 10 วินาทีแล้วก็หายออกมา โอเคค่ะ ท่านี้ใช้ยาได้แล้วนะคะค่ะ
เมื่อทดสอบแล้วว่าผู้ป่วยสามารถใช้กระบอกยาวิธีนี้ได้ จะมีการเตรียมอุปกรณ์โดยเช็คอุปกรณ์ให้ได้ยาตามคำสั่งการรักษา โดยยาต้องไม่หมดอายุ แล้วก็ปริมาณยายังมีอยู่นะคะ ยาลักษณะนี้ก็จะมีการบอกปริมาณยาอยู่ตรงบริเวณข้างกระบอกเช่นกัน ทุกครั้งจะต้องเช็คตัวเลขว่ายังไม่ถึงศูนย์นะคะ เตรียมเด็กให้พร้อมล้างมือให้สะอาดค่ะ วิธีการใช้งานตัว Accuhaler นะคะ ก็จะถือตลับยาไว้ในมือข้างหนึ่งในแนวนอนนะคะ แล้วก็ใช้หัวแม่มือของมืออีกข้างหนึ่งเปิดตลับยานะคะ จากนั้นเนี่ยก็มีการเลื่อนแกนลงไปจนสุดนะคะ เพื่อ ให้ยาเข้าไปสู่กระบอกยานะคะ แล้วก็ เลื่อนลงไปจนได้ยินเสียงคลิกค่ะ จากนั้นเนี่ยนำตลับยาให้ออกจากปากนะคะ แล้วหายใจออกนะคะ หายใจออกจนสุดนะคะ จากนั้นก็อมตลับยานะคะ แล้วก็ปิดปากให้สนิทค่ะ สูดหายใจเข้าทางปากให้ลึกแรงและเร็วนะคะ จากนั้นเอาตลับยาออกจากปากทันทีนะคะ แล้วก็กลั้นหายใจ 10 วินาทีค่ะ แล้วหายใจออกช้าๆนะคะ ระวังอย่าให้พ่นลมเข้าไปในตลับยานะคะ ไม่งั้นยาจะเสียค่ะ หลังจากพ่นยาเสร็จก็เช็ดทำความสะอาดกระบอกยาแล้วก็บ้วนปากทุกครั้งแล้วเก็บในที่แห้ง ห้ามเก็บไว้ในที่ชื้นนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการใช้ยาตัว Accuhaler นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวเราดูนะคะว่าจะสูดได้ไหมนะคะ เวลาดูนะคะดูตรงนี้นะคะจะบอกว่ายาเหลือเท่าไหร่นะคะนี่เหลืออยู่55นะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบตัวนี้แทนนะคะ ถือยาไว้เลยค่ะถือในแนวนอนนะคะ เอามือข้างที่ไม่ถนัดถือไว้อีกข้างหนึ่งเปิดฝาเลยค่ะ หลังคลิกหนึ่งใช่ไหมคะเราต้องมี2คลิกนะคะอีกคลิกหนึ่งก็ขยับแกนเลยค่ะหมุนดึงแกนไปนะคะ คลิกที่2สุดได้แล้วค่ะ ระวังอย่าให้ลมหายใจออกเข้าทางตลับยานะคะหายใจออกก่อนค่ะหายใจออก ให้สุดเลยนะคะอมปากตลับยาเลยค่ะสูดเร็วแรงลึกนะคะสูดค่ะ เอาออกเลยค่ะกั้นไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายใจออกช้าๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เก็บเลยค่ะเก็บไว้